อุ้มอยากนอนเปนำ ขอขาขึ้นแน่ก็ได้ อีหล่าอยากนอนเปนำเด้ นอนข้างเดียวก็ได้ เอาขาข้างเดียวขึ้นก็ได้ เออ เอา <laughs> ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาอยู่ เออ
ครับ โอ้โห เอาขาเดียวพอ
อยากนอนก็พอเนาะ อยากนอนก็พ่ออูดเด้ อีหล่าอยากนอน ให้นอนนำแน่ ให้อุ้มนอนนำแน่ คุณนายมาบ่ได้สนใจแล้ว คุณไปแล้ว สนใจคุณนายดีกว่า
ตัง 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 ตัง
ตังได้หม่องนอนแล้ว เย็นสบายแล้วตัง
ตัง มาเลยมา มา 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 ตัง มา มานี่ มานี่ ฟังเพลง เต้นบ่ เต้นบ่ เออ เอาหน้ามาเสียง
ยันเบิ่ง อยากนอนนำเนาะ ขอนอนจักขาแน่
โอ้ ยิงลงไปหน่อยๆ โอ้ โอเค ตั้ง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  ฟังกัน ตั้งตั้ง เอาตังไว้นะ ตั้ง มาเนี่ย ฟังกัน
มาแต่ไสโชคฮะ มาแต่ไส
เออ นี่นั่งเป็นประธานเห็นไหม ช่วยเหลือพอกัน ก็มารับหัวเออ ครับเป็นนี่ละ ปากได้ไงเนี่ย
เบิ่งขาหลังเพิ่น
โอ้ย ตีมันคนละเบอร์เลย นี่ตังทางมาเนี่ย มาพอกัน
ตังว่าบ่เงิดดอก ซอยเหลือตัวเองหลุด บ่ต้องเอิ้นให้ข่อยซอยตังว่า
อุ้ยคนละเบอร์เลย โอ้ คนละเบอร์เลย
เออกล้วยปีให้เออ
เออ
เออ
โอ้ย ค่อย ค่อยค่อย
กล้วยปีให้
ค่อยค่อย
กล้วยปีให้อุ้มว่าอุ้มสิกล้วยปีให้เออสบายแห้งสบายเกินเอาเลยล่ะจัดการเออ
ค่อยค่อย ค่อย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 
ปัดโธ่สิมานอนยังอยู่นี่ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่น
ว้ามันอยากนอนน้ำลูกแม่ลูกสาว
เออสิมานอนเฮ็ดหยังอยู่นี่จัดการโลด ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นอุ้มว่า
ตีนยังไงเนี่ย คือว่านมีตีนไงเนี่ย
บอกให้พ่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่ามาหานอนอยู่นี่
โอ้ย
เออ
โอ้ย
ไปหาหญ้ามาให้อุ้มพุ่นเออ
จ่าประทัดมา
ไป หาหญ้ามาให้อุ้มเออเอาเลย <laughs> ยายอุ่น หัวซักเด้ เออเอากล้วยเปให้เออ
เอาดีๆกันเลยเอาดีๆเลยเอาดีๆเลยโอ้ ไว้ดีๆ ตายกูสิเนาะ เฮ้ย ที่ทำกี่จุก
สินอนเองอุ้มว่า อีหล่าสินอนเอง
มา เอาขาเลย
อีหล่าสินอนเอง
ปากตรงนี้ติดแผลแล้ว เอา ปลาไงติดแผล
อุ้มว่าอุ้มสินอนเอง
เฮ็ดใหม่ก่อน โอ้ย กินแต่เงินร้อยเงินพัน มันเหี่ยตัวนี้ เหี่ยตัวนี้
เงินเหี่ย
อ้วน
<laughs>
ไปเลย
เออให้พ่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปหาตัดหญ้ามาให้อุ้มกิน จะมานอนเว้นเฮ็ดหยัง
กวนคนดีกว่า มันเย็นดี มันเย็นดี นอนเล่นโทรศัพท์แต่ลาไปกินยาไปว่าเนาะ
อันไปแล้วหาคุณนายแล้วหาคุณนายแล้ว
มาเลยมาเลย
คุณนายก็หาหม่องนอนคือกันสิพักผ่อนคือกันเนาะ
มาเลย หาหมองนอนเลย ของมากวนกัน เออ เออ เออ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  ตัง มาแล้ว ตัง ตังตังตัง มองน้ำพอไปละ ทุก
เอามาแล้วเห็นคุณนายแล้วบ่มาแล้วหาคุณนายดีกว่า
เอา
หาคุณนายดีกว่าเนาะ
เอาเอาเอา เอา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  เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย อาถูกอาถูกถูกมันนี่ อาถูกนอนน้ำนี่กลัว ถูกปะ ถูก สบายแล้วถูกเนาะ ใช่นอนปะ เนี่ย นอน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 
สิมากวยเปเขาอีกแล้วเอ้า
เปเฮ็ดหยัง ฮะ
กวยเปให้พ่อติล่ะ
อุ้ยมันขึ้นลงลงลง เอาได้ย่านไป ไปไปโชค โชคไป เอาตัวรอดไปยอดนี้ไป
โตไผโตมัน เออเออ
เป็นอย่างเนาะ นอนนำก็บ่ได้
เออ กวยเป
กวย
อุ้มสิกวยให้อะซั่นนะ เออ กวยเปให้พ่อ
เอ้ย เหยียบขาดตัวนั้น นัก 2 ตันแล้วแม่ เหลือบ่
สิกวยเปให้พ่อ
ขาเขา
เออ เออ กวยให้พ่อโลดนะ
เออ
อยากให้พ่อสบายเนาะ เออ
กูถ้าสบายเลย
อยากให้พ่อสบาย เดี๋ยวอุ้มสิกวยให้เอง บ่ต้องยาก เออ
เฮ้ย กิน โอ้ย ขาดเบิด โอ้ย
เออ เดี๋ยวอุ้มกวยให้ มักสบายแม่นบ่ เออ พ่อชอบสบาย ขาดหมด เออ บ่เหลือแล้ว บ่เหลือแล้ว ชอบสบายแฮงแม่นบ่
บอก
เดี๋ยวอุ้มจัดการให้ เออ มักสบาย บอกพ่อนอนเลย นอนเลย เดี๋ยวอุ้มกวยให้ บ่มีปัญหา
เอาเข่งๆ เอาเข่งๆ เข่งๆ นะ เออ เข่งๆ เอาเข่งๆ เอาเข่งๆ เข่งๆ เอาเข่งๆ ตัวนี้นะ เอาเข่ง
เรียบร้อย
ๆ เอาเข่งตัวนี้
เรียบร้อยแล้ว
เข่งๆ เลย
เออ ตามสบายโลดพ่อ
เออ
มักสบายเนาะ ลูกสาวสิเฮ็ดให้ นั่น หักหมด เออ
ตีนมันก็แข็งอยู่ แข็งก็ไม่อีก เออ เออ
อุ้มแค่เกาน้อยๆ หนึ่งก็ขาดจ่อย เออ ขาออกได้บ่ล่ะเท่านี้ ขาออกบ่ได้แล้วเท่านี้ เออ
และท้องได้แล้ว
เออ ขาดหมดแล้วพี่น้อง โอ้ย สาวขี้ดื้อ ยังดอกอิหยังกับขาดหมด เออ นอนเปลถ้าพอว่ามักสบายเนาะ ลูกก็เลยจัดให้ มักนอนแม่นบ่ เออ เออ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ